สวัสดีครับน้านะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้าหลวงตกปลาพากินพาเที่ยวอีกแล้วครับ วันนี้เราก็ พานานามาตกปลา ยังหมายท่าแร่อ่างทองครับผม แม่น้ำเจ้าพระยา แพพี่ยาครับ แพเดิมที่เราเคยมาลงกันครั้งที่แล้ว ก็ลงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับผม ก็มีผลงานให้นานาได้รับชมกันแล้วครับ แต่พอดีเมื่อคืนไม่ได้เปิดกล้องครับ ไม่ได้เปิดคลิป แต่ก็มี ถ่ายไว้ให้นานาได้รับชมกันครับผม วันนี้เรายังตกกันอีกหนึ่งวันครับ ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับผม ว่าจะมีแต้มเพิ่มไหม ตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับผมเจ็ดแต้มปลาสวาย ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับว่าวันนี้จะมีเพิ่มอีกไหม เราตกกันถึงตอนเย็นครับ ก็สี่ห้าโมงเย็นนู่นแล้วครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศยามเช้าที่ท่าแร่ให้นานาได้รับชมกันนะครับผม ก็บรรยากาศดีมาก พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วครับ ก็วันนี้เราก็มากับนาตักสุดหล่อครับผม เป็นไกด์ นำ ให้เรา หาผลงานอีกแล้วครับผม ก็ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา เจ็ดโมงแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับว่าวันนี้จะมีแต้มเพิ่มอีกไหม โอเคครับ ไปข้างๆผม มา มาพอแล้ว
มาแล้วค่ะ หลังจากที่รอกัน เป็นเวลานาน หลายชั่วโมง อันนี้แต้มที่แปดใช่ไหม
เข้าไปไว้ใต้แล้ว โอ้ย ไป ฮ่า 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 เย้ หอบเลยครับ นะนะ โอ้ โอ้โห
อันนี้แต้มที่แปดใช่ปะ
ใช่
ตัวที่เก้าแต่แต้มที่แปดหลุดไปหนึ่ง
โอ้ สวยมาก เดี๋ยว
ปิดนะ
โอเคปิดเลย
มองไม่เห็นเลยเหรอ มืด มาอีกแล้ว มืดมองไม่เห็นเลย โอ้แรงดีแรงดี แต้มที่เก้า
เย้
ตัวที่สิบแต้มที่เก้ากินสิบหลุดหนึ่ง
มาอีกแล้วครับนะนะ โอ้ย
กินช่วงบ่าย
เกือบจะวัดไม่ทันแล้วเมื่อกี้ อ่า โอเคครับ รอลุ้นตัวต่อไปครับผม
มาอีกแล้ว ไม่ยอมง่ายๆ โอ้ แรงดี ยังไม่ยอม อุ้ยเสียวนะชิบหายเลยติดคีบ อ๋อติดสองที่เลย คีบกับปาก ง่ายละ เรียบร้อย ตัวที่สิบป่ะอันเนี้ย
ใช่ไหม
ใช่ไหม ตัวที่สิบ
เออ
อืม แต้มที่สิบเอ็ดแต่ตัวที่สิบ หลุดไปหนึ่ง
กินสิบเอ็ด ได้สิบครับนะนะ หมายสุดท้ายละ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับผม โอเคครับ สวยงามครับ
เวลาก็จะหมดปลาก็กินเอากินเอาทีนี้ โอ้ เล่นนานไว้ตัวเนี้ย มาแล้วนะยา
ตักให้
<laughs> ตามมานี่
น้องดู
มันทำเป็นอะไรของยา มันกลัว โอ้เล่นนานตัวเนี้ย
นานแล้ว
ปลามากินตอนเย็นเฉย
เหรอ
จะหมดเวลาแล้วมาได้สามสี่ตัวติด <laughs> ทาง
เอา ไม่ยอมขึ้น ไม่ขวางมาเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจเพราะเบ็ดมันหลายตัวมันที่มักจะเกี่ยว
เกี่ยวค้างเกี่ยวอะไร
ใช่เกี่ยวที่เกี่ยวอะไรมา มันก็เลยปลามันไม่เหนื่อย
เอ้าลูกน้อง
เนี่ย
สาว เอ๊ เล่นนานนะตอนนี้สี่นาทีอะ
ไปครับ
ตัง
โอ้โห
หลบมา เจ้าของแพมาช่วยตักปลา
ขอบคุณครับเอาเลยวางเลยครับพี่ยา ใส สวยๆเลย
เล่นนานตัวนี้
โอเคครับผม
เกือบห้านาทีเลย ตัวนี้ยังนอนดิ้นอยู่เลย
สองละลงมา
กินอีกแล้ว
ลงมาเจอตัวสองพอดี ลงมาแป๊บๆมันถ่ายรูปเลย
ตัวนี้ยังไม่ได้ลงกระชังเลยค่ะเนี่ย กินอีกแล้ว เหมือนคนเมื่อวานเลยที่เขาออกไปเขาบอกเขามากินช่วงเย็นเหมือนกัน
ได้เวลาปล่อยพอดี
ที่หนูมาต่ออ่ะแกบอกปลากำลังเข้าเลยอ่ะ
ช่วงนี้
ได้ไม่แพ้รอบก่อนเลยนะ
แต่ไซส์ใหญ่กว่ารอบก่อน
อืมปลามันจะตัวใหญ่งั้นเลย
เอาหลุดเลย หลุดไหมอ๋อนึกว่าหลุดนะกระดก ขอตักปลาก่อน ล้างแกะลากแวดเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา เฮ
มาแล้วค่ะ
้ แต้มนะครับ
แต้มที่สิบเอ็ดหรือสิบสองจำไม่ได้จริง
อะ
สิบเอ็ดใช่ไหม
แต้มสิบเอ็ด
แต่กินสิบสองเนาะ อันนี้นายาเจ้าของแพค่ะมาช่วยตักปลาเลิศเลิศ
มาตักปลาสองตัวติดเลย
คิวต่อไปมีมัน
อยู่ต่อไปนี้ มันนะเหมือนเมื่อวานเลยละไปดู
ปลากำลังเข้า
ต้องรีบจั่ว
ปิดแล้วนะ มาอีกแล้ว เบ็ดก็จะเก็บปลาก็กิน
ไม่ทัน
แต้มที่สิบสอง
ได้สถิติเดิมนะครับนั่นนะ
ยิงสิบสามหลุดหนึ่งได้สิบสอง เข้ารอบที่แล้วเลยติ สิบสองตัว
โอเคครับ
โอเค เอาอีกแล้วครับ กำลังเก็บเบ็ด ตัวนี้ยังปลดเบ็ดไม่เสร็จเลยค่ะ เอาเมื่อกี้เหมือนจะหงาย ตัวไม่ใหญ่ตัวนี้แต่แรงดี เล่นน้ำเล่นน้ำ
วิ่งแล้วเนาะ
หนัก วิ่งไม่ยา หนัก
เดี๋ยวได้ปล่อยปล่อยไป
เอาเขาช่วยพยุงเฉยๆเขาไม่ได้จับ แต้มที่สิบสาม
โอเคครับ ไซส์ไม่ใหญ่
ดูหน้าคนตกหน่อย
ครับนะนะทริปนี้ของเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ อันนี้เป็นผลงานของเราครับผม ก็ ต้องขอขอบคุณนะตั๊กแล้วก็พี่ยาครับเจ้าของแพ อันนี้เลยครับ สนใจ จองแพได้ครับ ดูผลงานครับผม ก็ยังไงก็ฝากแพพี่ยานะครับผมแล้วก็ ขอบคุณนะตั๊กที่เป็นให้ทุกอย่างจริงๆทุกทริป ประทับใจครับผม โอเคครับทริปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ